สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างบอกเราได้เนาะ
ใช่อัปเดตมาได้เลยฮะใน Facebook แซ่บพาซ่านะครับผมแน่นอนหลายคนคงยังอิดออดเพราะวันงานเขาเรียกว่าทำงานวันแรกแต่ผมไม่ดีใจมากเพราะได้เจอคุณผู้ชมทุกคนครับ
ค่ะ
แต่ไม่ดีใจเลยที่เจอพี่ฝน
เอาดีใจสิ
ดีใจที่สุด ดีใจมากเลยเจอพี่ฝน
เกินไปเกินไปอันนี้
อ๋อเกินไปเหรอ
แน่นอนว่าปีใหม่แบบนี้ค่ะเราเลยมีอาหารที่มันแบบว่ามีสีสันมาให้คุณผู้ชมต้อนรับปีใหม่กันเลยเป็นอาหารเม็กซิกันค่ะ
โอ้ยต้องบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่วันนี้คุณแพมมาพร้อมสมาร์ทโฮมแล้วมา2อย่าง
โอ้
ในการแจกของรางวัลเลยยังไงบ้างไปชมกับเขาเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก่อนอื่น Happy New Year นะคะ และวันนี้ Smart Home ใจดีจริง ๆ ค่ะ เพราะแจกของรางวัลถึง 2 อย่าง นั่นก็คือหม้อหุงข้าวนะคะ แบบดิจิตอลลดน้ำตาลได้และนี่ค่ะ น่ารักมากสีชมพูตรงนี้เป็นหม้อนะคะอเนกประสงค์เอาไปทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ โอ้โห ใครได้ไปในวันนี้เนี่ย จะบอกว่าโชคดีมากๆ ส่วนใครที่อยากลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าเยอะๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้อย่างที่บอกไป ปีใหม่ต้องลองของใหม่ๆ ใครที่ยังไม่เคยลองอาหารเม็กซิกัน ไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณศิวะนะคะเจ้าของร้าน เอล เฮเฟ่ เอฟวี้ติง ทาโก้ สวัสดีค
สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บ
่ะ
บสวัสดีครับผม
คุณศิวะต้องถามก่อนเลยว่าจุดเด่นของร้านเราเนี่ยมันคืออะไรครับ
จุดเด่นของร้านผมจะแนะนำเป็นตัวทาโก้ quesabirria นะครับ
อ๋อ
Queso แปลว่าชีส birria เป็นเนื้อตุ๋นครับ ตุ๋นมาประมาณ 10 ชั่วโมง
โอ้เห็นบอกว่าจริงๆแล้วร้านเราอ่ะคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าใช้เชฟที่มาจากเม็กซิกันจริงๆเป็นชาวเม็กซิกันจริงๆเพราะจริงเพราะเมื่อกี้นี่คุยกับเชฟหันไปพูดภาษาไทยใส่เชฟ
กับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และเชฟหันมา
เชฟบอกว่า I don't speak Thai จบเลยคือคุยไม่ได้
<laughs>
ครับ
นะคะ
เชฟเขาไม่กินผักพริกไทย
ครับผม
โอ้
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ถ้ามาที่นี่เห็นบอกว่ามันต้องมีแบบว่าเหมือนแบบอาหารจานแรกควรจะสั่งอะไรก่อนดีอะคะ
ครับ คือถ้าจานแรกผมจะแนะนำเป็น appetizer ceviche ครับ
เซบีเช่
ceviche ครับ
มันคือยังไง
มันยังไงครับมันคืออะไร
มันเป็นกุ้งแล้วก็ปลาดิบครับ ผสมกับหัวหอมtomato แล้วก็ cilantro ครับผักชี แล้วก็มะนาวกับพริกนิดนึงครับ
มันจะคล้ายๆแบบอารมณ์ยำอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ผม ใช่ครับ มันจะอารมณ์ยำเลยครับ ใส่มะม่วงก็ได้ครับ
ชิมนิดนึงฉีดสเปรย์ก่อนนะคะสเปรย์
มันจะอร่อย ครับ
นี
แอลกอฮอล์นะคะต้องนิดนึงเพราะราะเราจะใช้มือทานนะ
่ เอ้ย
ครับ
คะ
แล้วมันแตกต่างไงกับกัวกาโมเล่ครับ
กัวกาโมเล่จะเป็นอะโวคาโดครับมันจะ
อ๋อ
ไม่ออกเปรี้ยวมันจะไม่เป็นเหมือนยำครับ
อ๋อรสชาติของอะโวคาโดมันจะเป็นอีก feel หนึ่งกัวกาโมเล่อีกแบบหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
ใช่ครับมันจะ ยำเลยครับถ้าภาษาไทยเรียกว่ายำได้เลยครับ
เป็นยำเลย พี่ฝนรสชาติเป็นยังไง
ครับ
นั่นแหละมันคือยำเลยแต่
อืม
ครับ
เป็นยำของอารมณ์แบบเม็กซิกันมันก็จะมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆแล้วมันคือดีมากมันควรจะเป็นอาหารจานแรกจริงๆเพราะมันเรียกน้ำย่อยไง
ครับผม
อ๋อ
ครับผม
มันทำให้เราแบบอยากทานจานต่อไป
for sure
โอ้โหอ่ะงั้นเราต้องถามถึงจานต่อไปเลย
ได้ครับ ครับผม
จานไหนครับที่อยากแนะนำเรา
จานต่อไปผมจะแนะนำเป็น Chilaquiles Nachos ครับครับ
ที่มันคืออะไรครับ
มันคือ Chilaquiles มันเป็น special ของเชฟนะครับ
อืม
ซึ่งดังมากที่เม็กซิโกเหมือนกันตัวนี้นะครับ
นี้นะฮะ
อันนี้
ครับผม
จานนี้จาน
อ๋อ
ซึ่งตัว
นี้
chip เขาจะ toss ในซอสก่อนแล้วค่อยมาอบชีสแล้วก็ราดต่อ
อันนี้คือนาโชใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เป็น
อ๋อ
special nachos เรียกว่า special nachos ได้ครับ
โอ
เดี๋ยวนะแล้วตัวแผ่นนาโชมันจะกรอบไหมครับ
้
กรอบครับ
ก็ยังคงกรอบอยู่
ครับผม
โอ้พอราดแบบนี้ก็ดูเป็นสีสันที่น่าทานอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ
กรอบ
โอ
ครับผม
เออเดี๋ยวยังไงเรามีโอกาสได้ลองทานแน่นอนนะ
้ จ้ะแล้วตอนนี้
แน่นอนครับ
ครับผม
ที่ในกล้องเห็นอยู่ตอนนี้ชื่ออะไรนะคะอันนี้เลย
อันนี้คือ quesabirria ครับ
เคซาบิเรีย
คือ ครับ
มันเป็นข้างในเป็นไส้อะไรอะคะ
อืม
ข้างในเป็นไส้เนื้อฉีกครับเนื้อฉีกนี้ตุ๋นมาประมาณ
เนื้อชีส
8-10 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องนุ่มแบบสุดๆไปเลยสิ
นุ่ม
นุ่มมากเลยครับแล้วก็ราดชีสแล้วก็ทอดอีกไม่ได้ทอดแต่ grill อีกทีหนึ่งครับ
โอ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นทาโก้ดั้งเดิมของชาวเม็กซิโกเลยป่ะครับ
้
ทาโก้นี้จะดังมาประมาณปี2ปีครับมันอาจจะเรียกว่าเป็น modern taco ได้
อื
แต่
ม
อืม
ใช่ตัวทำของมันนะครับ
ครับ
มันก็เป็น authentic Mexican ใช่ครับ
เห็นว่าความแตกต่างระหว่างทาโก้ที่เราเห็นตามท้องตลาดในประเทศไทยเนี่ยกับทาโก้ดั้งเดิมของเม็กซิกันมันแตกต่างกันยังไง
ครับ ทาโก้ปกติคนจะคิดว่าตัวกรอบๆมันจะเป็นทาโก้ใช่ไหมครับแต่ที่จริงแล้วเม็กซิโกเขาไม่กินทาโก้กรอบกันเลยครับ
อืม
อ๋อแต่ว่าเราเมืองไทยเราจะเห็นทาโก้แบบกรอบก็มี
อ๋อ
ใช่ครับส่วนฝรั่งเขามาจากอเมริกาเข้าเม็กซิโกอ่ะเขาเอาทาโก้นี้เข้ามาครับ
อื
อ๋อ
ส่วนมากที่เม็กซิโกเขาจะใช้เป็นแป้ง
ม
แบบนี้เหรอ
เขาเป็นแผ่นแป้งครับใช่แผ่นแป้งไม่งั้นก็แผ่นแป้งเป็นข้าวโพด
อ๋อก็คือจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะนิ่มๆ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นแบบกรอบเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ดูหน้าตาคล้ายๆอารมณ์โรตีเหมือนกันนะคะ
อืม
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับเครื่องเทศเม็กซิโกก็จะคล้ายๆเหมือนอินเดียเหมือนกันครับไม่ต่างกันมากแค่ตรงพริกแล้วก็เหมือนไทยด้วย
เนาะ โอ้
ส่วนมากคนไทยเรากิน
อืม
อย่างราดข้าวใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เม็กซิกันเขาเอาเนื้อราดแป้งแค่นั้น
อ๋อ
แล้วก็ห่ออ่ะคุณป๊อปปี้จะชิมไหมอันเนี้ย
ดังนั้นผมชิมเลยได้ไหมอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เป็นแบบ
อันนี้จะเป็น
อันนี้มันคือทาโก้อะไรครับ
fish taco ครับบาฮาปลาครับผม
อ๋อแต่อันนี้เป็นแบบแป้งไม่ได้กรอบเนาะเราไม่ได้ใส่ชีสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ลองชิมดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าอันเนี้ยก็บอกเลยว่าถ้าไปก็ต้องสั่งเหมือนกันเนาะเพราะมันเป็นเหมือนเป็น
ต้อง
original ของเขาโอ้
แน่นอนครับ yes for sure
อุ้ยอร่อยวะอืม
โหเต็มปากเต็มคำเลยนะเป็นไงจ๊ะ
โอเค อุ้ย มันอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
คือผมพูดตรงนะผมเป็นคนเดิมที่ชอบทานอาหารเม็กซิกันอยู่แล้ว
อื
ครับ
ม
วันนี้ความกรอบของปลาใช่ไหมฮะ
ครับ
กัดเข้าไปปุ๊บอะข้างในมันนุ่ม
อืม
ข้างนอกมันกรอบ
กรอบ
บวกกับแป้งที่บอกว่ามีความเป็นดั้งเดิมของเม็กซิโกเนี่ย
ครับ
อร่อยมากมันเข้ากันมากเลยอะพร้อมกับมีการมีน้ำจิ้มตัดด้วยหอมหอมใหญ่หรือหอมเจียวอะไรเนี่ย
ครับ เปรี้ยวๆนิดนึงครับใช่
ใช่ไหมฮะเออทำให้กลิ่นเครื่องเทศเนี่ย
เขาจะใส่ซอสเมยองเนสครับ
อื
chipotle เมยองเนสซึ่งเชฟทำที่ร้านเองครับ
ม อ๋อฝีมือเชฟโดยตรง
โอ้โหอร่อยมากอร่อยจริงๆผมต้องไปลองแล้วล่ะ
อา
ครับ
นะ
และอีกหนึ่งจานที่แบบว่าหน้าตาแบบสวยมากเห็นสีสันเหมาะกับปีใหม่อย่างงี้มาก
เออ
ครับอันนี้เขาเรียกว่า flautas ครับ
อืมมันคืออะไรคะ
flauta มันอันนี้คือแป้งข้าวโพดครับที่เขาจะเอาไปทอดก่อน
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งมันจะกรอบมาก ข้างในไส้เลือกได้หมดเลยครับ
อืม
เลือกได้
จะใช่
มีอะไรได้บ้างครับถ้าเลือกข้างใน
เรามีไส้ประมาณ40กว่าไส้ครับ
โอ้โฮเยอะ
ฮะ
ใช่
มาก
มาเยอะอย่าง
ครับ
มีเนื้อหมูอะไร
นั้นนะฮะ
คือเนื้อมันมีประมาณ7
อย่างงี้เปล่าคะ
7 ชนิดอ๋อ
แบบครับใช่มันก็จะมี asada ซึ่งเป็นสเต็กจะมี birria ซึ่งเป็นเนื้อตุ๋น
อืม ค่ะ
มีลิ้นวัวบ้าง
โอ้โ
อ๋
แล้วก็
ห
อ
ไก่มันก็จะมี4-5อย่างหมูมันก็จะ
ปลาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้โหดังนั้นผมถามหน่อยสิว่าราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
ราคาถ้าชุดหนึ่งอย่างเงี้ยครับชุดหนึ่งจะมี3ชิ้น
อืม
เริ่มที่ประมาณ290 บาท
290 บาท
เฮ้ยก็ไม่
ครับผม
นะฮะอืม
แพงนะเพราะว่า 1ชิ้นคือเราก็ทานอย่างฝนอะอิ่มนะ1ชิ้นแล้วไปกันหลายๆคนก็แชร์กันหลายๆเมนู
อืม ใช่
ครับ
โอ
เห็นว่าใน้การมาวันนี้เนี่ยคุณมีโปรโมชั่นมาด้วยเหรอครับคุณศิวะ
มีครับผมโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือชุดละ199 บาทครับ
ฮะ
จากเดิมเท่าไหร่
310 บาท
เหรอ
ถ้าเป็นตัวปลานะครับ
อา เมนูนั้นเลยที่ป๊อปปี้ชิมนั่นแหละ
อ๋อ ที่ผมทาน
ครับผม
แค่บอกว่าเป็นแฟนรายการแซ่บพาซ่าส์เนาะ
ครับ
ต้องไปทานที่ไหนอะคะพี่ศิวะขา
อืม
ที่สุขุมวิท34ครับ
สุขุมวิท 34
สุขุมวิท 34
ใช่ร้านเรา
อยู่ต้นซอยเลยป่ะฮะ
อยู่ประมาณเข้ามา10 เมตรครับจะอยู่ฝั่งขวามือ
นิดเดียว
อืมนิดเดียว
ครับประตูสีเหลืองๆนะครับมีร้านเดียวครับ
นี่ดังนั้นนี่นะให้ดูที่เชฟทำนะดูสิ
อันนี้คืออะไรอะคะเมนูเนี้ย
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าฟาฮิต้าครับ
ฟาฮิต้า
ฟาฮิต้ามันจะดังตรงที่เหนือเม็กซิโกครับซึ่งมันไม่ได้เป็นอาหารเน้นๆของเม็กซิโกเลยแต่ว่า
อ๋อ
อืม
มันเป็นส่วนของเม็กซิโกเหนือกับอเมริกาเท็กซัส
ผสมกัน
mix กัน
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้โห
ดูสิแล้วเวลาถ้าเราไปทานอย่างเงี้ยเนาะร้อนๆที่ร้านนะคุณผู้ชมขามันแบบว่าฟินแน่นอน
ขอโทษนะเขาเสิร์ฟเป็นแบบกระทะอย่างนี้เลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นกระทะมาเสิร์ฟที่โต๊ะเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็น sizzler ครั่บ
นี ว้
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเชฟจะราดเทกิล่าเข้าไปครับ
าว ฮะ
มีชัดลาตากิล่าด้วย
ไปลองชิมไปลองดูที่ร้านกันได้
ถูกต้อง
ครับ
เนาะ
นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะฮะอาหารแนวใหม่นะที่แบบว่าหลายคนอาจจะแบบยังไม่คุ้นเคยวันนี้
ได้
อืม
คุ้นเคยมากขึ้นแล้วขอบคุณมากๆครับคุณ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ศิวะครับ
มากครับสวัสดีครับ
มากค่ะ
นะครับผมและช่วงหน้านะครับของรางวัลจากสมาร์ทโฮม2อย่างในคนเดียวจะเป็นยังไงนะฮะพักสักครู่ครับ
มาค่ะ ช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะ เรียกน้ำย่อยด้วยของหวานเลยค่ะพี่น้ำฝนจากร้านหมีใจดี
อืมค่ะ
จะบอกว่าพระเอกของร้านนี้คือบราวนี่
อ๋อ
แล้วจุดเด่นของเขาคือดาร์กช็อกโกแลตที่นำเข้าจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นกัดเข้าไปปุ๊บนะ โอ้โห ความเข้มข้นของดาร์กช็อกโกแลตอะ
เต็มๆเลยสิ
เต็มเต็มเลย นอกจากนั้นแล้วเห็นไหมคะว่าบราวนี่ของเขามีไข่เค็ม
อืม ลูกใหญ่ๆเลยแหละ
ให้แบบลูกใหญ่มาก
เต็มเลย
จริงแล้วก็สำหรั้บใครนะคะที่ชอบบราวนี่แบบถั่วก็มีเหมือนกัน
โอ อ
แนะนำว่าถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ยชอบหนึบๆ
ืม
เอาออกมาคือทานได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าชอบแบบว่าใส่ไมโครเวฟให้ร้อนๆหน่อยโปะไอศครีมวานิลาเข้าไปนะ
อ๋อ โอ้โฮ
โอ้โห
โอ๊ยฟินอะ
ฟินจริง นอกจากนั้นแล้วมีป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็มีเป็นนี่ ช่วงนี้แบบว่ากำลังฮิตเลยจะเป็นคอนเฟลก
อ๋อคอร์นเฟลกคาราเมลอ๋อ
คาราเมลโอ้โห อร่อยมากกินเพลินมาก บอกราคานิดนึงบราวนี่ไข่เค็มนะคะ 12 ชิ้นแบบนี้เลยนะ
อืม
375 บาทถ้าเป็นบราวนี่ถั่ว 250 บาทได้
อืม
12 ชิ้นเลยนะโอ้
โอ้โฮ ได้เยอะ
แล้วมีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการถ้าสั่งซื้อขนม
ค่ะ
350 บาท
ค่ะ
เราส่งฟรี
อ๋อไม่ต้องเสียค่าส่งแล้ว
จะบอก จริงพี่น้ำฝนคือคุ้มมาก เพราะว่าค่าส่งก็100 กว่าบาทแล้วเหมือนแบบว่า
อ๋อ
คือแทบจะไม่ได้กำไรอ่ะบราวนี่ตั้ง 12 ชิ้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมฟังอยู่นะตอนนี้รีบแคปเบอร์โทรศัพท์ได้เลย หรือว่าถ้าอยากทานตอนนี้เลยเนี่ยโทรมาสั่งได้เลยนะคะที่
อืม
089 763 0026 หรือเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยใน Facebook หมีใจดี อร่อยแน่นอนอย่างป๊อปคอร์นเขาบอกว่ากรอบเนี่ยพี่น้ำฝนไม่ได้ชิมเดี๋ยวเรากิน
อืม อา ได้เดี๋ยวเรากินกัน
เพราะว่าเรามีอีกร้านหนึ่งค่ะวันนี้เอาใจแบบว่าสาวงามค่ะ
จ้ะอีกร้านนี้ก็สวย
จากร้านนิ่มนวลจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นงานคราฟต์
อืมเขาทำจากอะไรอะคะ
มันเป็นผ้าทอเป็นผ้าไหมแล้วก็ผ้าลินิน
เหรอ โอ้สวย
สวยมากๆ
โอ
แพม้จะบอกว่าเนี่ยเครื่องประดับอะเป็นของคู่ผู้หญิงวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าเราใส่เครื่องประดับก็สวยแล้วแต่ว่าร้านนี้
อืม ใช่เราจะรู้สึกโอเค
จริง แต่ว่าร้านเนี้ยคือของเขาอะจุดเด่นเลยมันเป็นงาน handmade อะเพราะฉะนั้นแล้วมันทำยาก
อืม
1 ชิ้นใช้เวลาประมาณครึ่งวัน
โอ้โฮ
แล้วไม่พอเขาไม่ทำซ้ำ จะทำซ้ำแค่
อืม
5 แบบ
ค่ะ
คือ 5 ตัวปุ๊บ หลังจากนั้นก็คือจะไม่มีอีกเลยเปลี่ยนแบบเลย
เปลี่ยนแบบเลย อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินไปไหนที่ห้างเนี่ยเราจะไม่เห็นใครใส่ซ้ำกับเราแล้วเนี่ยคือจุดเด่นเลยนะคะ
อา
จะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยเริ่มต้นที่ 290 บาทจนไปถึง
อา
2,890 แล้วแต่ความยากแล้วก็วัสดุที่ใช้แต่ละอย่างจะแพงไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
มีโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมด้วยค่ะ ถ้าซื้อ 2 คู่ขึ้นไปลด 10 บาทแพมจะบอกว่าเขาไม่มีหน้าร้านเพราะฉะนั้นไปดูใน
อืม ค่ะ
Facebook ดีกว่า เพราะว่าที่ตั้งโต๊ะตรงนี้
อา
ก็คือถ้าท่านผู้ชมชอบก็แคปไว้ได้เลย
แคปแล้วก็ส่งไปบอกเขาว่าจะเอาคู่นี้
อย่างพี่น้ำฝนชอบคู่ไหนลองดูซิ
ชอบคู่นี้นะจริงๆแล้วมันสีมันน่ารักแบบเป็นสีแบบ
ใช่
สีชมพูชมพูมีฟ้าฟ้าเหลืองๆนิดนึงคือแบบสวย
เนี่ยถ้าเราใส่นะคือจะสวยขนาดไหนดูสิพี่น้ำฝน
สวยค่ะดูสิแล้วแบบว่ารายละเอียดเขานะ
เนี่ยสีฟ้านี่ก็สวยสวยหมดเลยอ่ะ
ต้องให้อ่ะเพราะว่าเขาเป็นงานที่ทำมือแล้วก็ไม่ได้มีเยอะนะมีเขาทำแค่ไม่กี่ชิ้นในแบบเดียวกัน
จริง เนี่ยชอบมากเลยงานแบบนี้คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากซื้อไว้แบบว่าวันไหนที่ใส่ชุดสีนี้ก็มันจะได้เข้ากันอะไรแบบนี้น่ารักจริงๆแต่แนะนำให้เข้าไปดูเพิ่มเติมใน
ใช่ ใช่
Facebook ด้วยเนาะจะได้เลือกได้อ่ะใครสนใจรีบโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0868887397 ค่ะ
อืม
ส่วนวันนี้นี่แจกของรางวัลถึง2อย่างเลยใครจะเป็น่ผู้โชคดีต้องไปลุ้นรับของรางวัลกันต่อส่วนแพมวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช
เอาละครับผมการลุ้นรายชื่อในวันนี้คุณจะตัวเกร็งกันเลยทีเดียว
อื
นะฮะได้ถึง2อย่างไปเลย
มลุ้นๆๆจ้ารายชื่อเราก็ยังแน่นเหมือนเดิม
ครับผม
มาดูซิว่าจะเป็นใครนะคะวันนี้ผู้โชคดีเราคือคุณลัคนาไตรพัฒน์ค่ะ
นี่นะครับขอย้ำเลยนะครับว่าเราขึ้นเดือนใหม่แล้วนะฮะดังนั้นเราจะต่อรายชื่อนี้ให้อีก1อาทิตย์นะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณต้องเริ่มส่งรายชื่อได้เลยนะที่สำคัญครับวิธีการส่งก็ง่ายนิดเดียวเพียงแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายรับของรางวัลไปเลย
ค่ะรับสายแล้ว
ฮัลโหล
รับแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณลัคนาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ลัคนาคะปีใหม่เป็นไงบ้างคะได้ไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
คงไม่ได้ไปเพราะกลัวโควิด
โอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่บ้านก็
้
เพราะว่า
บอก อืม
เพราะว่าลูกสาวกำลังท้องอ่อนๆไม่กล้าออกไปไหนข้างนอกกลัวจะมาติดลูกอะค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะคะและ
โอ้
<laughs> ค่ะ
ยินดีไปมากกว่านั้นค่ะพี่วันนี้โทรมาแจกของรางวัลซึ่งปกติเนี่ยเราแจกกันแค่รางวัลเดียวแต่วันนี้แจก2ไปเลยเพราะว่าเป็นปีใหม่
โอ้โห
วันนี้รับไปเลยค่ะหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลแล้วก็มีหม้ออเนกประสงค์จากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ค่ะขอบคุณมากดูรายการทุกวันเลยส่งเอาแฟนส่งก็ไม่เห็นได้สักที
้
เอาวันนี้ไม่ต้อ่งรอแฟนแล้วพี่ลัคนาได้เอง
นี ถูกต้องอันนี้ถือว่าเป็นของรางวัลรับขวัญหลานเลย
อ๋อค่ะ
โอ้
นี่
ขอบคุณมากค่ะเขาก็
ครับ
ยินดีด้วย
อยากมีลูกพอดี
ผม
โอ้
เพิ่งมี
โอ้โห
ได้มีสมใจเลยยินดีด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเมื่อไหร่คุณฝนจะมีล่ะคะ
ก็
อุ้ยเอา
พ่อ
รอ
แล้วคำถามสำคัญเลยยังไงพี่ฝน
สาม ไปถ่าย
อธิบายผู้สื่อข่าวหน่อยสิ
ทำที่ตึกพี่ทุกวันเลยตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ไปถ่ายหนัง
อ๋อ
ไปถ่ายวิดีโอของมอเตอร์เวย์อะค่ะ
อ๋อ
พี่อยู่มอเตอร์เวย์
อืม
อ๋อค่ะได้ค่ะเดี๋ยวยังไงจะรีบมีตามลูกสาวของพี่ลัคนาไปนะคะ
โอ้โห
ขอ ขอให้มีนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ะ
จริงๆพี่ฝนก็มีลูกแล้วนะผมไง
มีแบบนี้เหรอ
อ้าว
ไม่
ไม่มีดีกว่าใช่ไหม
มีดีกว่า
<laughs> เอาละครับผมนะถือว่ายังไงก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรครับพี่ฝนครับอยู่ข้างๆ
อืม นี่เลยค่ะ ใครยังมองหานะคะ ของขวัญที่อาจจะยังไม่ได้ให้ตัวเองหรือว่าให้คนที่เรารัก พรุ่งนี้มาดูกันมีของขวัญสวยๆแบบนี้ด้วยจ้า
ถูกต้อง
ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
พลาซ่า